สวัสดีครับวันนี้SAHARUAMYAและอุปกรณ์แพทย์นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับรถเข็นโซม่านะครับรุ่น 215 นะครับตัวนี้นะครับมาด้วยเบาะสีม่วงเลยนะครับสดชื่นนะครับนั่งแล้วก็สดใสด้วยนะครับใครที่กำลังมองหารถเข็นนะครับคันเล็กๆในการเดินทางนะครับ ท่องเที่ยวนะครับก็อยากได้ดูคลิปนี้นะครับตัวนี้นะครับมีจุดเด่นยังไงนะครับการพับของเขานะครับสามารถทำได้ให้เหลือคันเล็กๆนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาด้วยนะครับ เห็นแบบนี้นะครับรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลเลยนะครับ สามารถพาไปไหนก็ได้นะครับที่สำคัญนะครับเขายังคิดมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับสามารถที่จะมีที่เหยียบนะครับ เอาไว้ข้ามอุปสรรคได้นะครับเวลาเราเข็นนะครับผู้ใช้งานหรือคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยไปครับแล้วเราเจอของที่มันขวางทางอยู่นะครับเราสามารถยกนะครับ ล้อหน้าขึ้นได้แล้วก็เข็นไปต่อได้ด้วยครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือ ที่พักเท้านะครับตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ เพราะว่าที่พักเท้าตัวนี้เขาจะให้เบลต์มาด้วยนะครับ สามารถที่จะนะครับสอดเท้าเข้าไปนะครับที่ตำแหน่งนี้นะครับเป็นการป้องกันการล้มขมำมาด้านหน้า และที่สำคัญนะครับสามารถเก็บได้ง่ายนะครับโดยการยกนะครับ แค่นี้เองนะครับก็สามารถที่จะพับเก็บได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ของทาง โซม่า Karma เขานะครับ เวลาเราพับแล้วเนี่ยครับก็จะเหลือคันเล็กๆนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยก็สามารถพับได้ง่ายครับ ประหยัดพื้นที่ในการเก็บนะครับ เนี่ยเมื่อเราพับออกมาแบบนี้นะครับ ยกนะครับ รถก็จะเหลือคันแค่นี้เองนะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับ 9.9 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ใครที่มีรถคันเล็กๆนะครับ มีผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับในการเดินทางยกของยกอะไรเนี่ยตัวเนี้ยช่วยได้เลยนะครับประหยัดพื้นที่ในการเก็บสัมภาระของรถเราด้วย น้ำหนักเบานะครับ ใช้งานสะดวกนะครับเนี่ยกางแป๊บเดียวเอง ระบบเบรกนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ผู้ใช้งานผู้เข็นนะครับผู้เข็นสามารถเบรกได้นะครับผู้ใช้งานก็สามารถที่จะเบรกได้เองนะครับสามารถล็อกได้นะครับ มีเบรกอยู่2จุดนะครับด้านหลังก็มีช่องใส่สัมภาระนะครับ มีกระเป๋าให้ครับ สวยงามน่าใช้น้ำหนักเบาพับเก็บง่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับยินดีให้คำแนะนำขอบคุณครับ